วันนี้ วันนี้เราก็มาวาดซับในกันนะคะ เริ่มต้นที่ซับในที่เราชินแล้วนะคะ ก็มาวาด เพื่อว่าทุกอันจะได้ได้ทุกใบทุกชิ้นงานจะได้เท่ากันนะคะ เวลาเข้าตัวจะได้ พอดีกันนะคะ คือวาดก่อน คือ ทุกชิ้นเราต้องทำให้มันมาตรฐานนะ ให้มันเท่ากัน เริ่มต้นของงานนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นซับในที่เราทำเมื่อวานนี้นะคะ เรามาขึ้นซับในกันก่อนนะคะ วาด วาดซับใน ชิ้นนี้เป็นชิ้นตัวนะคะ แบ่งโดย โดยรอบให้ให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็วาด เพื่อมาตรฐานของงานเราต้องวาดนะคะ มันจะได้เท่ากันทุกทุกใบทุกชิ้นส่วน พอเข้าประกบกันแล้วจะได้พอดีนะคะ เพราะเราใช้ตัวแบบเดียวกันวาด เดี๋ยวชิ้นชิ้นหน้าเราก็วาดแบบนี้แหละค่ะ วาดให้ครบ ทุกส่วนนะคะ มีผนังก็ต้องวาดนะคะ ผนัง เรียกผนัง ทำ ทำกระเป๋าคือจะต้องยึดแบบเป็นหลักนะคะ ทำให้มันเท่ากันทุกชิ้นส่วนที่เราทำนะคะ วัดออกมาให้ balance กันนะคะ ทำมาแล้วคือใช้ได้เท่ากันอย่างเงี้ยมันจะได้ส่วนนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้แบบ งานออกมาก็จะไม่เท่ากันนะคะ มันจะออกมาไม่ได้รูป มันไม่สวย เราต้อง ใช้แบบเป็นหลัก ตามใจตามใจตัวเราเองไม่ได้นะคะ ต้องทำตามใจแบบ ออกแบบมาแล้วนะคะ ต้องทำให้เท่ากันนะคะ เท่ากับแบบ แล้วงานจะได้มาตรฐาน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ทำงานได้เต็มที่นะคะ ทำงานได้เต็มที่